ผมสวัสดีครับผมจากร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อมนะครับสินค้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็น สินค้าในส่วนของหัวเชื่อม ปืนพานา200นะครับผมซึ่งจะประกอบด้วย nozzle 1ตัวนะครับ nozzle ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความหนาพิเศษที่ 1.5 มิล นะครับผม ในท้องตลาดเนี่ยก็จะมี 1.5 1.3 และ 1.2 นะครับแต่เราตัวนี้เนี่ยเราเลือกเนี่ยให้เป็น 1.5 มิลนะครับจะเป็นความหนาที่พิเศษนิดนึง ตัวนี้จะเป็น tip body นะครับตัวนี้เราจะมีให้2ตัวตัวนี้ทำจาก ทองแดงนะครับผม โดยในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะครับจะทำจากทองเหลืองนะครับผมแต่ที่ของเราเนี่ยจะคัดให้เป็นทองแดงเนี่ยเป็นเพราะว่าทองแดงเนี่ย มีความ แข็งกว่า เหลืองนะครับผม นะครับแล้วก็ contact tip เนี่ยครับก็จะมีอยู่10ตัว